ค่ะ สวัสดีผู้ปกครอง แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ส่งคลิปช้านะคะ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยการงานอาชีพเนี่ยเราจะมีเรียนเมื่อวันพฤหัสนะคะ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วที่คุณครูอัดคลิปนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีก็ติดธุระภารกิจนะคะ ก็เลยส่งแค่คลิปวิชาภาษาไทยนะคะ เมื่อวานนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมในการเรียนวิชาการงานอาชีพนะคะ ก็จะมีสมุดวิชาการงานอาชีพ กาวกรรไกรนะคะ แล้วก็ดินสอยางลบไม้บรรทัดปกตินะคะ โอเคค่ะ เริ่มจากสไลด์แรกเลยนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเปิดสมุดขึ้นมานะคะ เปิดสมุดหน้าแรกขึ้นมา แล้วก็ให้นักเรียนเขียนนะคะ เขียนแนะนำตัวเอง เขียนวิชาอะไรก่อนนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ บรรทัดแรก ให้นักเรียนเขียนว่าวิชาการงานอาชีพนะคะ นับก่อนนะคะ นับแล้วก็เว้นนะคะ วิชาการงานอาชีพบรรทัดต่อมาประกอบด้วยชื่อตัวเองนะคะ เป็นเด็กหญิงเด็กชายก็เขียนมาเลยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่2/2นะคะ เลขที่อะไรจำได้ไหมนะคะ แล้วก็ชื่อของคุณครูนะคะ ครูทิพรัตน์แก้วอ่อนค่ะ โอเค ถ้านักเรียนยังเขียนไม่ทันให้นักเรียนสต็อปวิดีโอไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้านักเรียนเขียนเสร็จแล้วเนี่ย มาดูสไลด์ต่อไปกันได้เลยนะคะในตารางเรียนที่คุณครูมอบหมายไปนะคะ ก็จะมีคำชี้แจงว่าให้นักเรียนทบทวนหรือศึกษานะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่1เนี่ยเกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดก่อนที่เราจะทำใบงานต่างๆนะคะ เรามาศึกษาเนื้อหากันก่อนนะคะ ทบทวนการอ่านนะคะ การอ่านหนังสือวิชาการงานอาชีพนะคะ ก็เป็นการทบทวนวิชาภาษาไทยไปด้วยเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยอ่านคล่องหรือยังนะคะบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้าน บ้านเป็นสถานที่พักอาศัยที่มีสมาชิกในบ้านอาศัยอยู่ เพื่อนอนหลับพักผ่อนและทำกิจกรรมต่างๆ แต่ละครอบครัวอาจมีจำนวนสมาชิกแตกต่างกัน ครอบครัวขนาดใหญ่จะมีสมาชิกหลายคน ครอบครัวขนาดเล็กจะมีสมาชิกน้อยกว่า สมาชิกในบ้านแต่ละคนมีบทบาทและหน้าที่แตกต่างกัน บทบาทหมายถึง การทำหน้าที่ที่กำหนดไว้ หน้าที่ หมายถึง สิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบ ถ้าสมาชิกทุกคนในบ้านทำตามบทบาทและหน้าที่ของตนเอง จะทำให้บ้านน่าอยู่และสมาชิกในบ้านมีความสุข ค่ะ สำหรับบทบาทหน้าที่นะคะ อย่างที่นักเรียนทราบกันดีว่าบางครั้งเนี่ยนักเรียนอาจจะเคยได้ยินนะคะจากผู้ปกครองว่า หน้าที่ของเราคือมีหน้าที่เรียนหนังสือค่ะอันนั้นก็ถูกต้องนะคะแต่การที่เราจะเป็นลูกที่ดีเนี่ย เราจะต้องแบ่งเบาภาระ หน้าที่ของพ่อแม่บ้างนะคะ เรา ออกไปทำงานนอกบ้านให้พ่อแม่ไม่ได้นะคะไปช่วยพ่อแม่ในงานหนักๆที่อยู่นอกบ้านไม่ได้นะคะแต่สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือช่วยเหลือพ่อแม่ งานบ้านบางอย่างเช่น เก็บของนะคะเก็บของเก็บเสื้อผ้าให้เข้าที่เสื้อผ้าที่เราซักที่เรายังไม่ซักที่เราใส่แล้วเนี่ยเก็บใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยนะคะถึงเราจะซักผ้าไม่เป็นเนี่ยแต่เราก็อย่างน้อยก็คือแบ่ง ช่วยพ่อแม่ช่วยแม่ในการเก็บผ้าเก็บอะไรเป็นแยกเป็นสัดเป็นส่วนนะคะแม่เขาจะได้ซักได้ เอาไปซักเอาไปใช้ได้อย่าง ยังไงอะเป็นระเบียบเรียบร้อยอะค่ะนักเรียนก็จะสามารถแบ่งเบาในส่วนตรงนี้ได้นะคะหรือถ้าเราช่วยไม่ได้จริงๆล้างถ้วยล้างจานอะไรไม่ได้จริงๆนะคะเราก็ช่วยเก็บนะคะ ช่วยเก็บและก็ไม่ช่วยทำให้มันยุ่งยากไปมากกว่าเดิมนะคะซึ่งเราเด็กป.2 เนี่ยงานยากๆอาจจะทำยังไม่ได้นะคะ ก็ช่วยหยิบช่วยจับผู้ปกครองได้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาดูตัวอย่างบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านในหนังสือเล่มนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะจริงๆแล้วนักเรียนอาจจะช่วยงานผู้ปกครองได้มากกว่านี้ก็ได้นะคะสมาชิกในบ้าน บทบาทและหน้าที่นะคะคนแรกก็คือพ่อนะคะมาดูนะคะว่าพ่อเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูลูกและดูแลทุกคนในบ้านทำงานหารายได้ซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ทำสวนตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้ล้างรถยนต์นะคะอันที่จริงแล้วอันนี้เนี่ยคำว่า กิจกรรม งานล้างรถยนต์เนี่ย อาจจะเป็นแม่เราก็ได้เราก็ได้นะคะช่วยกันล้างนะคะอาจจะเป็นพี่ชายเราพี่สาวเราช่วยกันล้างนะคะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเนาะ ต่อไปแม่ อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูลูกและดูแลทุกคนในบ้าน หางานหารายได้ ประกอบอาหารซ่อมแซมเสื้อผ้าอันนี้คำว่าประกอบอาหารเนี่ย บางครั้งเราก็อาจจะเห็นพ่อเราเป็นคนทำนะคะซึ่งพ่อกับแม่เราเนี่ยเขาช่วยเหลือกันช่วยเหลืองานกันนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและเป็นตัวอย่างที่ดีเห็นไหมคะ ไม่ใช่ว่าล้างรถเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของพ่ออย่างเดียวนะคะแม่ก็อาจจะช่วยได้ประกอบอาหารไม่ใช่ของแม่อย่างเดียวพ่ออาจจะช่วยได้หรือแม้กระทั่งตัวเราเองถ้าเราหุงข้าวเป็น ถ้าเราทอดไข่เป็นเราก็สามารถช่วยเหลือล้างผักอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยแบ่งเบาได้นะคะเพราะฉะนั้นงานในบ้านทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ภาระของพ่อแม่อย่างเดียวนะคะมาดูหน้าที่ของลูกค่ะ บ้านใครมีพี่สาวมีพี่ชายนะคะตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และครูซักเสื้อผ้ารีดเสื้อผ้าถูบ้านทิ้งขยะเช็ดกระจกกรอกน้ำจัดโต๊ะอาหารเนี่ยค่ะก็เป็นงานเล็กๆน้อยๆนะคะที่เราพอจะทำได้นะคะถ้าเราทำอะไรไม่ได้เลย หัวใจที่เราเป็นเด็กที่เราเป็นลูกที่เราจะต้องทำถ้าเราช่วยงานอะไรไม่ได้เลยนะคะตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และครูนะคะเท่านี้หนูก็ทำหน้าที่บทบาทของตัวเองได้ดีแล้วนะคะแต่ถ้าใครที่มีความสามารถพอที่จะช่วยงานบ้านได้ เราก็มาช่วยงานบ้านในส่วนต่างๆที่เราพอจะทำได้ตรงนี้นะคะอ่ะคราวนี้ในเมื่อพี่สาวพี่ชายแล้วและเรามาดูสิคะตัวเราเนี่ยเด็กป.2 เนี่ยสามารถจะทำอะไรได้บ้าง อ่ะตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และครูเหมือนกับอันนี้เลยนะคะคนที่เป็นลูกเนี่ยก็มีหน้าที่หลักๆแบบนี้นะคะต่อไปช่วยเหลือตนเองในการอาบน้ำแต่งตัวหยิบจับใช้ช้อนส้อมและแก้วน้ำในการรับประทานอาหารอันนี้ดูนะคะบอกว่านั่นแหละที่คุณครูบอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าถ้าเราทำอะไรไม่ได้เลยเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ได้เช่นการอาบน้ำรู้ให้รู้จักเวลานะคะเช่น6 โมงแล้ว5 โมงแล้ว6 โมงแล้ว1 ทุ่มแล้วอย่างเงี้ยเราควรจะอาบน้ำนะคะไม่ใช่ว่าให้แม่บอกบ่อยๆหลายๆครั้งไล่ไปก็แล้วตีแล้วก็แล้วนะคะเรายังติดมือถือติดโทรศัพท์อยู่อย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่บทบาทหน้าที่ของลูกที่ดีเลยนะคะ อ่ะต่อไปเนี่ยที่เขาบอกว่าหยิบจับใช้ช้อนส้อมและแก้วน้ำในการรับประทานอาหารเนี่ยก็หมายความว่า ถ้าเหมือนที่ครูบอกไปว่าถ้าเราทำกับข้าวไม่เป็นนะคะสิ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือช่วยจัดช้อนจัดจานเตรียมนะคะเตรียมหาอาหารเตรียมมื้ออาหารที่เราจะรับประทานร่วมกันทุกๆมื้อนะคะต่อไปจัดเก็บของเล่นของใช้และอุปกรณ์การเรียนนะคะกระเป๋าสมุดดินสอนะคะเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องจัดต้องเตรียมพ่อแม่ทำงานมาเหนื่อยๆแล้วเนี่ยยังจะต้องมาจัดตารางสอนให้ลูกอีกนะคะซึ่งมันเป็นหน้าที่ของเรานะคะเป็นหน้าที่ของเราที่มันไม่ได้หนักหนาอะไรเลยนะคะเราจะรู้ดีกว่าพ่อแม่อยู่ด้วยซ้ำว่าตารางสอนวันนี้วันพรุ่งนี้เราจะเรียนอะไรนะคะ ของเล่นที่เราลื้อออกมาแล้วเราเล่นแล้วเนี่ยเราจะเก็บไว้เราจะกระจัดกระจายไว้กลางบ้านได้ไหมไม่ได้นะคะพ่อแม่กลับมาทำงานเหนื่อยๆแล้วเนี่ยเราจะต้องเก็บเข้าที่นะคะเล่นได้นะคะแต่เราจะต้องเก็บเข้าที่ด้วยเพื่อแบ่งเบาภาระ ของคนในครอบครัวนะคะ กวาดบ้าน อยู่ที่โรงเรียนนักเรียนก็ช่วยคุณครูกวาดบ้านกวาดห้องนะคะทำความสะอาดต่างๆเช็ดโต๊ะเช็ดนู่นเช็ดนี่เพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้านนักเรียนก็ต้องทำได้เหมือนกันล้างจานล้างแก้วน้ำนะคะ เด็กป.2 นี่ไม่แน่ใจว่าล้างจานล้างแก้วน้ำได้หรือยังนะคะอาจจะตกอาจจะแตกได้แต่ถ้าเกิดเป็น จานพลาสติกอย่างเงี้ย มองว่าผู้ปกครองอาจจะลองฝึกให้เขาลองทำดูนะคะถ้าบ้านไหนใช้แบบ แก้วพลาสติกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างน้อยก็ให้เขาล้าง ลองหัดให้เขาล้างในส่วนที่เขาใช้ก็ได้นะคะ เหมือนครูฟิล์มเนี่ยตอนอยู่ป.2 เนี่ยตอนอยู่ป.2 ป.3 เนี่ยก็ไม่ได้ ก็ล้างนะแต่ว่าก็มีแก้วแตกจานแตกบ้างนะคะแต่ว่าแม่ก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าเป็นการฝึกนะคะ มีครั้งหนึ่งเนี่ยคุณครูขอโม้นิดนึงนะคะคุณครูเคยหุงข้าว แบบเตาไฟอ่ะ เคยหุงข้าวแบบเตาไฟนะคะไม่ใช่เตาหม้อไฟฟ้าเหมือนที่เราปัจจุบันนี้นะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแม่ไปสวนนะคะแล้วคุณครูก็ อยากจะช่วยเห็นแม่เหนื่อยอยากจะช่วยแม่หุงข้าวนะคะแต่คุณครูหุงไม่เป็นนะคะ หุงไม่เป็นแล้วทีนี้ ข้างล่างหม้อไหม้แต่ข้างบนข้าวไม่สุกนะคะข้าวแล้วคุณครูก็กะไม่เป็นด้วยคุณครูก็ใส่เยอะมากเลยนะคะคุณครูคิดว่ากลับมาเนี่ยแม่ต้องด่าต้องบ่นต้องว่าแน่ๆเลยนะคะแต่พอกลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยแม่ไม่ว่านะคะคุณแม่ไม่ว่าเพราะว่าเราก็สารภาพไปว่าเราอะอยากจะช่วยแม่อยากจะหุงข้าวไว้ให้จริงๆแต่เราอะทำไม่เป็นและไฟฟ้ามันดับนะคะและคราวนี้ก็คือแบบว่าแม่ก็ไม่ว่า พ่อแม่มองเห็นถึงความตั้งใจของเราให้เราเรียนรู้สิ่งที่ผิดพลาดนะคะถ้าเราทำแบบนี้เราใส่น้ำเยอะเราใส่ข้าวเยอะแล้วผลมันเป็นแบบนี้เนี่ยครั้งต่อไปเราจะต้องปรับต้องปรุงนะคะต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ของคุณครูนะคะ โอเคค่ะสำหรับหลังจากที่เราอ่านทบทวนในบทที่1 2หน้านั้นไปแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นตอนที่เราจะต้องเขียนตอบคำถามนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะเป็นวันพฤหัส นะคะวันพฤหัสที่8กรกฎาคมพ.ศ. 2564นะคะ เมื่อเขียนวันที่เสร็จแล้วนักเรียนเขียนหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ ที่1นะคะงานบ้านนะคะให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะเมื่อนักเรียนเขียน หน่วยการเรียนรู้ที่1เสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็ลอกโจทย์นิดนึงนะคะนักเรียนศึกษาหน่วยการเรียนรู้ที่1งานบ้านและตอบคำถาม หน้า8ลงสมุดนะคะ โจทย์หน้า8คืออะไรนะคะ ในหนังสือหน้า8นักเรียนเปิดไปที่หน้า8เลยนะคะ หน้า8อยู่ไหนล่ะ หนังสือหน้า8นะคะให้นักเรียนดูวันนี้ คำถามพัฒนากระบวนการคิดนะคะ นักเรียนเขียนว่า คำถาม พัฒนา กระบวน การ คิด แบบนี้นะลูกนะ ข้อ1นักเรียนช่วยครอบครัวทำงานบ้านอะไรบ้าง นักเรียน ช่วย ครอบครัว ทำงาน บ้าน อะไรบ้าง นักเรียนทำอะไรบ้างถ้านักเรียนทำ อะไรก็เขียนลงไปนะคะ เช่นบอกว่า กวาดบ้าน เก็บของ ซักผ้ารดน้ำต้นไม้ ช่วยพ่อล้างรถอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนเขียนตอบได้เลยนะคะและก็ทำข้อ2ข้อ3ลงไปด้วยนะคะข้อ3โจทย์บอกว่าถ้าสมาชิกทุกคนในบ้านไม่ทำตามบทบาทและหน้าที่ของตนเองจะเป็นอย่างไรนะคะนักเรียนคิดว่าถ้าพ่อมีหน้าที่ทำงานหาเงินมาให้คนในครอบครัวแต่พ่อไม่ไปทำนักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้า แม่มีหน้าที่ทำกับข้าวหุงหาอาหารให้คนในครอบครัวแล้วแม่ไม่ทำนักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้านักเรียนมีหน้าที่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ครู ช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานบ้านแต่นักเรียนไม่ทำนักเรียนคิดว่าจะเป็นอย่างไร นะคะให้ข้อ2ให้นักเรียนตอบคำถามด้วยเขียนโจทย์ลงไปและตอบคำถามนะคะต่อไปข้อ3สมาชิกคนใดในบ้านของนักเรียนที่มีบทบาทและหน้าที่ทำความสะอาดบ้าน นักเรียนคิดว่าสมาชิกคนใดในบ้านของนักเรียนที่มีบทบาทและหน้าที่ทำความสะอาดบ้าน ครูยกตัวอย่างนะคะสมมุติว่า แม่ในบ้านเนี่ยมีแม่แค่คนเดียวเลยที่จะต้องทำความสะอาดบ้าน พ่อก็ไม่เก็บพ่อก็กินนู่นกินนี่ไม่เก็บเสื้อผ้าก็ไม่เก็บลูกก็เล่นของสมุดการบ้านหนังสืออะไรก็กระจัดกระจายไปหมดแล้วไม่เก็บแต่ให้แม่เป็นคนเก็บ นักเรียนคิดว่าแม่เราเหนื่อยไหมคะ แม่เราจะต้องเหนื่อยนะคะเพราะฉะนั้น นักเรียน ก็ มีส่วนนะคะสามารถช่วยทำความสะอาดบ้านได้ พ่อก็ช่วยทำความสะอาดบ้านได้ นะคะพี่ก็ช่วยทำความสะอาดบ้านได้ช่วยเก็บช่วยปัดช่วยกวาดช่วยถูได้นะคะเพราะฉะนั้น สมาชิกคนใดในบ้านของนักเรียนที่มีบทบาทและหน้าที่ทำความสะอาดบ้านข้อนี้นักเรียนสามารถตอบได้เลยว่าทุกคนในบ้านนะคะไม่เลือกว่าคนใดคนหนึ่งการทำความสะอาดบ้านเนี่ยเป็นหน้าที่ของคนทุกคนอยู่แล้วนะคะดูแลบ้านให้สะอาดนะคะเราอยู่นะคะจะให้คนอื่นมาช่วยเราทำก็ไม่ได้นะคะต้องเป็นสมาชิกในบ้านทุกคนนะคะสำหรับข้อ1 2 3นะคะให้นักเรียนเขียนและก็ตอบลงในสมุดนะคะ ค่ะสำหรับ สไลด์นี้นะคะก็จะเป็นการทำใบงานที่คุณครูแจกไปนะคะโดยให้นักเรียนเขียนบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในบ้านนะคะ มีตัวอย่างบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านอยู่ในหน้านี้นะคะทีนี้เนี่ยก็ให้นักเรียน นำมาเขียนหรือว่านักเรียนจะ นำชีวิตจริงของสมาชิกของสมาชิกในบ้านเนี่ยมาเขียนจริงๆก็ได้นะคะเช่นถ้าพ่อของนักเรียน ทำงานหารายได้นักเรียนก็เอามาเขียนว่าทำงานหารายได้ พ่อทำสวนตัดหญ้าพ่อก็ทำน้องก็เอามาเขียนว่าทำสวน ตัด หญ้า อะไรอย่างเงี้ยหรือ อย่างอื่นก็ได้นะคะที่หน้าที่ที่พ่อของเราทำนะคะ แม่ก็เอามาเขียนนะคะ นักเรียนจะเอาชีวิตจริงหรือจะดูตามตัวอย่างตรงนี้มาก็ได้นะคะพี่ทำอะไรตัวฉันทำอะไรนะคะนักเรียนเขียน นะคะแล้วก็ส่วนใบงานเนี่ยเป็นใบงานที่1ให้นักเรียนเขียนแบบนี้นะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จหมดแล้วเนี่ยทำเสร็จหมดแล้วนะคะ กระดาษที่คุณครูให้ไปเนี่ยมันก็จะมีขนาด เป็นขนาด เล็กนะคะไซส์มินินะคะนักเรียนสามารถเอาไปแปะในสมุดของนักเรียนนะคะคุณครูให้นักเรียนทำให้เสร็จแล้วก็เอาไปแปะในสมุดนะคะต่อจากหน้าที่นักเรียนเขียนนะคะต่อจากหน้านั้นได้เลยนะคะ เพื่อให้ใบงานเนี่ยมันไม่หลุดหายไปที่ไหนนะคะให้นักเรียนติดกาวไว้ในสมุด การงานอาชีพถัดจากหน้าที่นักเรียนเขียนตอบคำถามไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำใบงานที่1 นี่นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนก็เอามาแปะไว้ในสมุดแบบนี้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำใบงานที่1เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็มาทำใบงานที่2นะคะ เขียนโจทย์ไม่ใช่ เขียนชื่อ เขียนชั้นเลขที่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาดูคำชี้แจงค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนขั้นตอนการกวาดบ้านพร้อมใส่หมายเลขเรียงลำดับภาพให้ถูกต้องนะคะดูนะคะอันเนี้ยภาพแรกเนี่ยก็เป็นการกวาดนะคะ กวาดขยะกวาดผง ฝุ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น โกยนะคะ โกยใส่ถังโกยใส่ที่ตักผงนะคะ กวาดใส่ที่ตักผงนะคะ แล้วก็ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เก็บอุปกรณ์นะคะ นักเรียนคิดว่า 1 2 3 และ 4 อะไรมาก่อนนะคะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะอันดับแรกเราก็คือจะต้องเลือกใช้อุปกรณ์ก่อนนะคะ มีไม้กวาดดอกอ้อนะคะ แล้วก็มีไม้กวาดแบบ กวาดพื้นปูนซีเมนต์แล้วก็มีที่โกยนะคะ เราจะเลือกใช้อะไรนะคะ ก็เป็นขั้นตอนการเลือกใช้อุปกรณ์ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำไม มากวาด ฝุ่นผงขยะไปในทางเดียวกันนะคะ ข้อ2 และก็ข้อ3นักเรียนลองเดาสิคะว่าคืออะไรเอ่ย คืออันนี้นะคะ กวาดฝุ่นผงขยะใส่ในที่ตักผงแล้วนำไปทิ้งลงในถังขยะนะคะ ส่วนอันสุดท้ายอันที่4นะคะ ก็คือเก็บไม้กวาดอุปกรณ์เข้าที่นะคะ พอนักเรียนทำแบบนี้เสร็จแล้ว ก็เอาไปแปะลงในสมุดเหมือนเดิมนะคะ โอเค ต่อไปสรุปงานที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มี นี่ นะคะ ตอบคำถามหน้า8ลงในสมุดนะคะ และก็ต่อด้วยใบงานที่1และก็ต่อด้วยใบงานที่2นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในวิชาการงานนะคะ โอเค ขอให้เรียนมีความสุขในการเรียนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ